พี่ออกจะปลูกมันบ่ค่ะเพชรยังโนส,ส,สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะค่ะเพชรยังค่ะเด่นนะเพชรยังแซ่ทอนมันจ้าแซ่ทอนมันจ้าแซ่ทอนมันไปปลูกนี่บ oh. right ่จ yeah, ้าแซ่ทอนมั่นโอ้ค่ะอ่ะจำแซ่บอกพี่มี่หยาพี่มี่อย่างแซ่อันนี้สมแดงซีมาภาพค่ะสมแดงซีมาภาพแล้วแซ่ทอนมันจ้าแซ่ทอนมันแซ่จากไหนค่ะนี่แซ่เพื่ออย่างแซ่เพื่อมั่นไง รับตาการวอกแตกคากค่ะโอ้หมูนี่ดีแตกต่ากงขึ้นง่ายค่ะโอ้แ็ดไหนมันแข็งงอกเร็วค่ะจะเลื่อนตบตวไว้ค่ะแข็งแรงแค่เจ้ไไดค่ะวิธีอันนี้ก็บอกค่ะหนึ่งผสมกันใส่สมแดงฝาหนึ่งน้ำนิด สองสามองนี่ละองนี่ก็สิประมาณอยู่สองร้อยลิตรก็ใส่ใส่นี่ประมาณฟ้านึงค่ะใส่อส้มแดงนี่ฝ้านึงผสมในน้ำในองจะอ่อนทอนมั่นมาแช่ลงไปประมาณแช่ประมาณสามสิบนาทีก็ได้แล้วค่ะสามสิบนาทีเราก็เอาคืนเวลาเข้าไปปลูกมันจะกระสีงอกเร็วค่ะงอกเรียวหักลายหักลายก็คือได้หัวหลายหัวใหญ่จ้าเราไม่ยังอีกกรนีอันนี้อันอันนนจ่องนี่บอค่ะค่ะอัน ที่แค่โอโอแค่ดีนี่อันกำจัดเพีย้ยแป้งค่ะผสมไปน้ำแล้ว<อ>บางบางบางที่กับทอนมันมันอาจจะมีเพีื่แป้งติดมาน้าก็ได้ค่ะก็ะได้กำจัดเพีย้ยแป้งไปน้ำอัตามันกบบระบดกลายปนไดโดค่ะอันนี้กระประมาณใส่ลายปนไนค่ะเวลาผสมอันนี้อันนี้อันนี้ครึ่งซองกับสิบผสมอันขวดโคกนี่ได้ครึ่งลิตรสองลิตรสองลิตรนี่ค่ะก็จะใส่ประมานอัน กึ้นไปได้กับโจองนึงนี่ที่ห้าเอาไอ้ที่เคอผสมเคืองซองผสมในขวดนี่จผสมน้ำผสมน้ำแล้วกันนี่เขาลงใส่นี้ค่ะขยาวขยาวมันเข้ากันแล้วกับเทศ ใส่้าใส่ใส่ใน้ำใส่ซ้ำน้ำดีค่ะนี่จ้าใส่อันนี้บดบัวไหลไปได้ค่ะเพราะว่าจะเพียแป้งค่ะขจะเพียแป้งคือแม่งอย่างที่ติดมาน้ำทอนพันนะเนี่ยนี้จ้ามันจมันจะไปเจาะยอดเท่าเวลาเท่าปลูกไม่ได้ท่านเท่าปลูกมันกจริงนั่นไปน้ำ๋อค่ะสองยางตี่เข้อเองสองยางนี่แหละค่ะค่ะค่ะอันนี้ห่าแข็งแรงโป่งเร็วนี่นะค่ะฮ่าจ้า S <S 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 อันนี้ก็กกได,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 ด้อันนี้กที่้วยก็ใส่ใส่ได้เพี้แป้งค่ะก็ได้เพี้ยแป้งคุ้มค่านะค่ะเด้่อขวดนึ้ครึ่งซองนีกัสิเด<ส>ถ้าขนาดขวดนี่ผสมแล้วก็ใส่น้ำได้เป็นร้อยลิตรอสองอยลิตรอเอาไปซีดพ,พักีดบักพริกบักเขื่อนที่สวน,นขัวห้จาจใช่ที่บกักพริกบักเื่อบแ้งกูดมันหยั่งอ่นจ่าม่เพ้ยไม่นอนอันตัวนี้นั่นําจัดนอนเพี้ยได้ค่ะนี่คันแม่นอันเนี้ย Okay ทีเคโอบวกโอเคดีค่ะกับแก๊สเพรยนอนผู้ใดไดม่บุรีร่บุหนอนเราบุรี่น่าก็ใส่ตัวนี้ได้ค่ะคู่กันทั้งสองอย่างนี่ลหคะอ๋ค่ะนี่นะค่ะนะจ้ะนี่แหละคู่กันทั้งสองอย่างนี่ลหค่ะมีสมแดงสมแดงครับทีเคโอโอเคดีนี่ลหรค่ะผสมกันถ้าเสมใจใกล้เหรอคะถ้ล้กันค่ะ สนใจอยากได้กัติดต่อมาได้เบอร์นี้เด้อค่ะ098 206 315แปองเูามีพร้อมทรงค่ะของคุณติดต่อพี่อ๋อละไทยเลยนะคะค่ะคุณค่ะใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีโสมแดงโสมแดงโอ้รวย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 เด้อค่ะเด้อรวยรวยค่ะ